นี่เป็นหอยไม้ไผ่นะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็สไลด์นะครับ แล้วนี่คือเครื่องนะครับ ก็จะมีซอสเต้าซี่ครับ กระเทียมต้นหอมพริกชี้ฟ้านะครับ ส่วนนี่คือคะน้าไทยนะครับ จะลวกหอยนะครับ นี่นะครับ แป๊บเดียวนะครับ พอน้ำมันร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปราดบนหอยนะครับ เต้าซี่เราได้ทำเป็นซอสแล้วนะครับ ผมได้ทำเป็นซอสเรียบร้อยนะครับ การลวกคะน้านะครับ ก็จะใส่รสชาติไปในน้ำด้วยนะครับ ใส่น้ำมันครับ แล้วก็รสชาติก็ผมจะใส่เกลือกับน้ำตาลนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่คะน้าลงไปครับ นี่นะครับ ใส่คะน้าลงไปครับ พอได้แล้วนะครับ แล้วก็เทพักไว้ครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เครื่องนะครับ ใส่ลงไปครับ ผัดให้เขาหอมนิดหน่อยครับ แล้วก็คะน้าครับ ใส่ลงไปครับ พร้อมกับหอยนะครับ แล้วก็ผัดนะครับ ผัดนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เต้าซี่นะครับคลุกเคล้าให้ทั่วถึงให้กระจายตัวนะครับ นี่นะครับ ให้ทั่วถึงกันนะครับ แล้วก็คราวนี้ก็น้ำซุปครับ น้ำซุปแค่น้ำขลุกขลิกพอนะครับ แล้วก็มาปรุงรสชาติด้วยชูรสนะครับ น้ำตาลครับ ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับ ผมใช้ซีอิ๊วดำเค็มนะครับ ไม่ใช่ซีอิ๊วดำหวานนะครับ เป็นซีอิ๊วดำเค็มนะครับ แล้วก็พริกไทยครับ คราวนี้ก็ผัดรสชาติให้ทั่วถึงนะครับ ผมใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับ เร่งไฟนิดนึงนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ สุดท้ายครับ แป้งมันครับ ผัดให้ทั่วถึงนะครับ คราวนี้ก็ได้แล้วครับ หอยไม้ไผ่ผัดเต้าซี่ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ